บนะครับ ผมคันที่5นะครับมื้อนี้นะครับ อยู่บ้านยังก็พ่อ หนองหัวคูซอยอย่างบุนี่ ครับตำบลหนองหัวคูนะครับอำเภอบ้านผือคือเก่าอีกละมื้อนี้ วนอยู่นี่ละ สีเครื่องนี่แล้วนะครับ ผมนี่ ตัวนี้จะเป็น tt 3.50 นะครับ นี่ เดี๋ยวยับ หลังคาก่อนหรือว่าเอาหลังคาออกก่อน เขายกไว้ข้างรถก่อน เพราะว่าตัวนี้มันเป็นหลังคายาวพี่น้องเด้อนี่ ต้องเอาออกก่อนนะครับ คลายน็อตเอาบล็อกกุญแจก็ได้ลุงชิ้นหรือบล็อกก็ได้ นี่ครับ ผู้ใดมีรถรุ่นนี้นะครับเขาจะเบิ่งนะครับเด้อนี่เฮ็ดให้ได้คือกันล่ะครับนี่ ตัวนี้นะครับ ติดตั้งฮอดหน้าบ้านกักคือเก่านะครับเด้อ เราไม่ต้องเอารถไปนะครับ มันเปลียงค่ารถเดินทางหลายอย่างหลายแนวครับ ใส่สีคาอยู่คาจีนให้สร้างคนไม่เห็ดอยู่หน้าบ้านนี่อยู่เฮียนเพิ่นได้ยังที่นะครับ ดีกว่ากันหลายนะครับ ผม นี่ครับ สีน้ำเงินนะครับ ผมก็เฮ็ดตัวถังสีน้ำเงินมาให้ นี่พ่อเบิ่งหลายอูป่ะพ่อ เบิ่งหลายอูอยู่บ่ เบิ่งเป็น10พุ่นละเนาะ คือได้เอื้อนใส่เฮาบัดทีนี้ ห้วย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 อย่าให้เด้อ สร้างมีแต่คนรอๆนี่คือสิให้ตัวนี้โอ้ยตายนะครับ
ตื่นเสียงหัน
ตื่นเสียงยิงกันติ โอ้ย นี่ครับสวยๆเลย บ้านหนองหัวคูนะครับ FC นะครับ อู่ไพฑูรย์การเกษตรมาเบิ่งได้นะครับบ้านหนองหัวคูนะครับ ตำบลหนองหัวคูจังหวัดอุดรธานีนะครับอำเภอบ้านผือนะครับ ตัวนี้นะครับ นิวฮอลแลนด์ ผมว่าติดออกมาอย่างสวยเลยครับคันนี้ สวยงามเลยล่ะ นี่ครับพอดีเป็นเดินปูนพร้อมนะครับเฮ็ดง่ายอยู่ เนี่ยสวยๆเลยนะครับ ออกจากนี้เสร็จปุ๊บเขาก็สิขึ้นอุดรคือเก่าล่ะครับ แต่ว่าขึ้นทางศรีธาตุนะครับ ศรีธาตุ สามชัย วังสามหมอ นครพนมนะครับอำเภอพระธาตุพนม แล้วก็สกลนครนะครับ ผม6เครื่องแล้วก็ ปิดท้ายด้วยกุดลังนะครับคันที่6นะครับขากลับบ้านพอดีนะครับ ผม กุดลังมหาสารคามนะครับคันที่6รอบต่อไปนะครับเด้อตัวนี้
ผู้ใดยืมต้นได้ซื้อเป็ดไปทาเลย
ว่า มื้อนี้กินลาบเบิดมื้อพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เช้าฮอดค่ำมับครับ นี่กินลาบเบิดมื้อเลยมื้อนี้ ครับตั้งแต่เช้าฮอดค่ำเลยพ่อ มีตบท้ายด้วยไก่อยู่ว่าหั่นนี่2ตัวแล้วว่าเราต้มไก่ถ่าตั้งมื้อเช้านี่แหละ ครับผู้เฒ่ากินสบายเลยครับลึดเอาเลย <laughs> แซ่บของเราคือเก่าหั่นล่ะ พอเรานะครับ เป็นกันดีครับดีดีทุกคนเลยนะครับ ผมขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับการต้อนรับทุกคู่ทุกคนเลยนะครับ ครับ ผมไปฮอดไปถึงทุกคนอยู่แล้วนะครับสำหรับอูไพฑูรย์เฮา บ่ต้องห่วงว่าผมสิบ่ไปนะครับ ถ้าได้ลั่นวาจาแล้วบ่ไปบ่มีนะครับ ผม ครับผม ความซื่อสัตย์สำคัญที่สุดเลยนะครับ ในการเฮ็ดงานนะครับ โอเคนะครับ ผมคอยแต่เบิ่งกันตั้งมาก็โดนเติบเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ยกให้พี่น้องเขาเบิ่งดูมันก็ยกสูงคักสูงแน่แท้ นะครับ สูงแฮงอีหลีครับพี่น้อง ปื๊ด นะครับนิวฮอลแลนด์นะครับเดือน tt 3.50นะครับก็เรียบร้อยนะครับ ผมตัวนี้ แล้วก็ได้เก็บเครื่องมือกลับโคราชนะครับ นี่ครับ ถอยหลังอีกก็ได้สดเจน ถอยหลังอีกนะครับ กะรอบหน้านะครับ จะไปพ้อกันอยู่อุดรคือเก่าแหละครับ นครพนม แล้วกะสกลนครแล้วกะสารคามนะครับ6เครื่องรวดนะครับ6เครื่องเลย ตัวนี้นะครับ นะครับสวยๆเลยนะครับนิวฮอลแลนด์ เดี๋ยวพอแล้ว เชิญไฟ พอแล้วเอาซ้ำนี่ละ สวยๆนะครับพี่น้องเด้อนะครับพี่น้อง ทุกคนนะครับนิวฮอลแลนด์เขาก็เฮ็ดให้ได้นะครับตัวนี้หูจับทุกอย่างนะครับ แล้วก็ที่ยกให้เขายกให้เบิ้งนะครับ ประตูมีบ่ต่อ ประตูรถ ยกขึ้นเลยนะครับ ยกแห้งยกสูงแห้งนะครับ นี่ครับผู้ใดสนใจก็สอบถามเขามาได้นะครับเด้อ
เอาอยากจะออกห้องกันนะ
มาเลยมาเลย นะครับ อยากออกกล้องอยากออกกล้องว่าท่านมาพี่น้อง นะครับแม่เราก็กำลังเห็ดเนาะอยู่นะกินสู้กินอยู่นะครับพอดีมันเด็กนะครับ ก็บ่เด็กปานใดดอกพี่น้องกับประมาณ2 ทุ่มกว่านะครับ เพราะว่ามื้อนี้เฮ็ด4เครื่องนะครับพี่น้อง ถ้าบ่บ้านผือ3เป็น4เมื่อวานนะครับ กุดจับนะครับคันหนึ่งยำแรงนะครับ ผมตัวนี้ก็อ้ายแล้ว กำลังนะครับนี่แหละกำลังทดสอบทดลองนะครับ ผม นี่ครับ เดี๋ยวเราสิยกให้เบิ้งนะครับ ก็บอกไปด้านแยกเบิดนะครับ สวยๆเลยนะครับ ผม จนในใต้ไฟเฮ็ดล่ะครับพี่น้องเด้อ มืดปานใดค่ำปานใดเฮาก็เฮ็ดให้มันแล้วนะครับ มันจบงานแถมยกสูงพร้อมนะครับ สูงมากเลยนะครับ สูงกว่าเฮียนหลังนี้พร้อมนะครับ ดีๆเลยนะครับพี่น้องเบิ่งเอารถนะครับ ประเภทรถ10 ล้อเนี่ยบ่ต้องคุยกันนะครับ สูงแฮงนะครับ การวางก็พอดีนะครับ ผมแล้วก็การชักนะครับ การรับน้ำหนัก เพื่อสิบ่ให้มันบิดมันเบี้ยวนะครับกับพอดีนะครับ ผมบ่ให้ออกไปหลายจนเกินไปนะครับ ผมสิตั้งไว้เบิดเลยนะครับ เนี่ยตั้งไว้ให้เบิดเลยนะครับ สำหรับ ระบบต่างๆนะครับ ยกขึ้นดูไอ้ยกขึ้นดู ยกไปดันดูไปดันไปดัน ยกขึ้นยกขึ้น นะครับ อันนี้ก็คือแยกระบบนะครับ ยกขึ้นยกลง ให้พี่น้องเขาเบิ่งนำ เอา ผู้ใดเตะไฟล่ะพี่น้อง อันนั้นมันหาง ตัวนั้นหาง อันนั้นมันหาง ใบดันตัวเหลือง ใบดันตัวเหลืองนี่ไอ้ ใบดัน ละ ตัวเขียวนะครับ ปัจจุบันนี้เขาก็สิเดินทางกลับโคราชนะครับ กินข้าวกินน้ำเสร็จนะครับพี่น้องเด้อ นี่พอแล้วกะนะครับ สั่งบ่ทันโดนปานใดดอกพี่น้อง สายอุดรพอดี ผมมาพอดีนะครับ โอ้ นะครับ นะครับผม ก็สวยงามนะครับผม ใบดันทุกอย่างปกติ ยกได้สูงนะครับ จังหวะการวาง การเกาะนะครับ พอดีนะครับผม ตัวนี้นะครับ นิวฮอลแลนด์นะครับผม พอแล้วอ้าย พอแล้ว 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 โอเค โอเค นะครับ ให้เรารีวิวนะครับ ให้ลูกค้าเลยนะครับ ยกน้ำมันนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ ผู้ใดมีรุ่นนี้ครับ ผมติดให้ได้เบิด แล้วก็ติดได้ทุกรุ่นพร้อมนะครับผม บ้านแต่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ชาวไร่ชาวนาทุกคนนั่นแหละครับ สั่งจากอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับผม เฮ็ดให้ แล้วก็เฮ็ดให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผม ยกสูงนะครับ สูงแฮงอีหลีนะครับคันนี้ สูงเอาจนที่นี่ว่าเหยียบพุ้นละ เบิ่งเอาโลดครับ สูงแฮงอีหลีนะครับ ตัวนี้ ตัวถังไอ้น้ำเงินนะครับ กระบอกเหลืองนะครับพี่น้อง ปัจจุบันนี้นะครับ ผมก็สิเดินทางกลับโคราชนะครับ กินข้าวกินน้ำเสร็จนี่แหละ ด้วยรถตู้ของเฮาคือเก่าพี่น้องเด้อ แล้วเฮาจั่งไปพ้อกันอยู่จังหวัดนะครับ พุ้นละ นครพนม อุดรธานี แล้วก็สารคามบ่พี่น้อง ประมาณนั้นแหละครับพี่น้อง โอเคนะครับผม สวัสดีครับ